บันทึกรายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ห้าเก้า ปรับปรุงรายการค้างรับค้างจ่าย อันดับแรกจะไปคำนวณค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์นะคะ ให้โปรแกรมคำนวณและบันทึกอัตโนมัติอัตโนมัติค่ะ เราไปที่ระบบสินทรัพย์และค่าเสื่อมค่ะ เข้าที่ Workflow คลิกเลือกสั่งคำนวณค่าเสื่อมราคาค่ะ เราจะคำนวณตั้งแต่เดือน หนึ่ง ห้าเก้า ถึงเดือน หนึ่ง ห้าเก้า นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคค่ะ เราก็จะไปดูรายการปรับปรุงค่าเสื่อมนะคะ ที่ได้จากการคำนวณ คลิกโอเคค่ะ ก็จะได้ยอด เก้าร้อยสิบสี่ บาทค่ะ เราจะไปกด เอฟ สอง เพื่อดูนะคะ จะเป็นสินทรัพย์ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ จำนวนเงิน เก้าร้อยสิบสี่ บาท จุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Escape ออกค่ะ ต่อไปเราจะไปดูว่ารายงานตรงกันหรือเปล่าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ แล้วก็ไปที่ Workflow คลิกเลือกลงรายวัน Voucher ค่ะ เราจะใช้สมุดรายวัน จี เจ นะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ ก็จะขึ้นมาให้นะคะ เราก็กด เอฟ สอง เพื่อดูค่ะ ก็จะขึ้นค่าเสื่อมมาให้นะคะ จะเดบิตค่าเสื่อมคอมพิวเตอร์ เก้าร้อยสิบสี่ บาท จุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ เก้าร้อยสิบสี่ บาท จุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เสร็จแล้วให้เราไปกด Escape ออกเลยค่ะ ก็คลิกโอเคค่ะ แล้วก็กด Escape ออก